เราก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมกับ ZOHAN กับ GTA V Roleplay fiveM อีกเช่นเคย กับเซิร์ฟ KAMUI CITY อีกเช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาว่ากันได้ว่าการฟาร์มเหมืองของผู้เล่นใหม่ ว่าฟาร์มครั้งแรกนี้จะได้เงินไปซื้ออะไรได้บ้าง ฟาร์มครั้งแรก ขายครั้งแรกจะได้เงินเท่าไหร่เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปหาเหมืองฟาร์มก่อนอ่าโอเคเพิ่งผมได้มาละมาถึงฟาร์มแล้วมาถึงเหมืองเรียบร้อยแล้วจะลงไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยลงแบบรวดเร็วทันใจประตูหายไปหนึ่งอันไปไหนๆก็ไหนๆละลงกันอย่างนี้แหละโอเคถึงไวดิโอ้โหรถพังขอแนะนำผู้เล่นหน้าใหม่นะครับถ้ามาดีได้ก็มานะครับบอกเลยค่าซ่อมรถแพงมากนี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีโอเคก่อนอื่นเราก็ต้องไปซื้อของที่จะมาขุดเหมืองก่อนอันดับแรกในร้านค้าซื้อมาไว้เลยแล้วผมก็ขออ่าอนุญาตฟาร์มเก็บเหมืองก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูกันตอนที่ฟาร์มเสร็จแล้วโอเคขุดไปขุดไปเรื่อยๆอ่าขุดไปจนให้อ่านี่ครับเต็มแปดสิบในการแร่ดินให้เต็มแปดสิบก่อนโอเคก็ขุดไปหินใหญ่ๆบางหินก็จะได้เยอะบ้างบางหินก็จะได้น้อยนะครับแล้วแต่หินหินไหนหินดีก็ได้เยอะหินไหนหินน้อยก็ได้น้อยขุดไปขุดหินโอเคได้มาสองอ่าลองดูอันอย่างนี้น่าจะได้สามหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะโอเคได้หนึ่งชิบหายใหญ่ใหญ่แต่รูปเนี่ยแล้วก็ทำการฟาร์มไปได้จนครบแปดสิบนะครับแล้วก็จะมีขั้นตอนต่อไปชึบชึบได้มาสองโอเคฟาร์มต่อเรื่อยๆขุดเกิดเป็นคนไม่รักดีก็ต้องขุดอ่ะโอเคครับอ่าเราก็ได้ขุดครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วจำนวนเต็มก็ประมาณแปดสิบเราจะเอาแร่ดินไปล้างกันนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างไปโอ้รถไม่น่าไหวผมขอย้ำเลยนะครับการที่จะมา ฟาร์มเหมืองแร่นะ ขั้นแรกต้องขับรถให้เซียน เพราะว่าถ้าคุณขับไม่เซียน คุณก็จะมีภาพนี้ และคุณก็จะเรียกช่าง พอเรียกช่างปุ๊บ คุณก็จะใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ ผมเขาบอกเลย การเรียกช่างของ อ่า player หน้าใหม่เนี่ย เป็นอะไรที่แบบโคตรหนาว ผมบอกแค่นั้นแหละ เป็นไปได้ก็ขับขี่กันระวังนะครับ อ่า เราเราไปหาจุดล้าง โอเค โอเค อย่างนี้ไม่ต้องนะครับ แสดงให้ดูเฉยๆ ไปเรื่อยๆ อ่า เออ ลืมบอกอย่างหนึ่ง คุณจะต้องมีรถหนึ่งคันก่อนนะครับ ก็จะมาทำการฟาร์ม ทำ ทำการ อ่า พวกนี้ว่ามันจะได้สะดวกในการเดินทาง โอเค เราถึงที่ล้างละ เราก็จะมาดูกันว่าเราจะไปได้อะไรบ้างในการล้าง โอเค ถึงละ โอเค เราก็จะมาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง ไม่ใช่ของดีหรือไม่ดี อ้าว อ่า สัญญาณรอบที่สอง อ่า ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ โอเค เพชรกระทองออกแล้ว ได้เหล็กออกแล้ว โอเค ได้อยู่ ทองแดงได้ทองแดงได้ ได้ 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 โอเค แร่เหล็กได้ทองแดง ยังพอไปได้ พอไปได้ อ่า สิ่งที่สำคัญในการล้างทองขุดเหมืองนะครับ สิ่งนั้นคือเพชรกับทองนะครับ คือจะมีราคามากที่สุด ยิ่งได้เยอะก็จะยิ่งขายได้เงินเยอะ โอเค เราได้เพชรมาสองชิ้นแล้วนะครับ ท่านผู้ชม <laughs> เอาว่ะ ฟุกว่ะ ถ้าอีกชิ้นหนึ่งนี่ฟุกเลยเนี่ย อ๋อสิ โอเค โอ้ ไปได้อยู่ ไปได้อยู่ ได้เรื่อย ได้เรื่อย เพิ่งสิบเอ็ดรอบเองนะครับ ไป ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ อ้าว ชิบหายเช้าละ เช้าคาตา โอ้โห ผมนี่ทำงานหามรุ่งหาหามค่ำเลยนะครับ ไป เรื่อยๆ ครั้งที่สิบหก อ่า พอได้อยู่ พอได้อยู่ อืม โอเค ยังพอได้อยู่ ครั้งที่สิบเจ็ด ไป ถ้ายี่สิบครั้งแล้วแบบยังเพชรยังไม่ออกกับทองยังไม่ออกอีกครั้งหนึ่ง ผมรู้สึกว่าน่าจะดวงซวยเกินไปแล้วหรือเปล่า ครั้งเท่าไหร่ละ สิบเก้าละ ยี่สิบ ไม่ออกจริงๆ และเราเข้าสู่การเกลือแล้วนะครับ ในการขุดเหมืองครั้งนี้ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ยี่สิบสอง เฮ้ย ขอลาออกอีกสักอันหน่อยไม่ได้ยังไง โอ้โห โหเหนื่อย ไม่ออกจริงๆ ยี่สิบห้าละ เอาละครับท่านผู้ชม รู้สึกว่า ความเกลือน่าจะมาเยือนเราแล้วแหละ ในการขุดเหมืองครั้งนี้ โอเค ได้ได้แร่เหล็กอยู่ยังพอไปได้ อย่างน้อยการขุดเหมืองครั้งนี้ให้ได้ค่าซ่อมรถก็ยังดี ดูสภาพรถ ให้คุ้มเถอะ อ้าว เริ่มแล้ว สามสิบเอ็ดครั้งแล้ว ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ความเกลือเริ่มจะมาเยือนแล้ว โอ้โห ทองกับเพชรไม่ออกอีกจริงๆอ่ะ อ่า สามสิบห้า อีกห้าครั้งสุดท้าย โอเค ออกอีกแล้ว โอ้โห ได้อยู่ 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 ได้กะ ได้เรื่องเลย โอเค เอ๊ะ เสียงรถไฟอะไรอยู่ตรงนี้ สามสิบแปด อีกครั้งสองครั้งสุดท้าย โอเค ทองออกหนึ่งอัน โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค อ๋อ สี่สิบ น่าจะหมดแล้วนะครับ โอเค หมดละ แล้วเรามาเช็คของกันว่าเราได้อะไรไปบ้าง กับการขุดเหมืองครั้งนี้ ปั๊บ โอ้โห เราก็ได้จำนวนหิน สี่สิบ หิน สี่สิบ ก้อน แล้วก็ได้เพชรมา ห้า เม็ด อ่า ไม่ใช่ ห้า เม็ดเดียว ผมมีของกล่องผมอยู่ สอง เม็ด ได้มา สาม เม็ด กับทอง แปด เม็ด แล้วก็ แร่ทองแดง สี่สิบ ก้อน กับ แร่เหล็ก ยี่สิบสอง ก้อน เราเอาไปแปรรูปกัน แล้วก็เอาลองไปขายดู เราจะได้เท่าไหร่ มันจะพอค่าซ่อมรถผมไหมเนี่ย ไป เราก็ทำการ มาร์กจุดที่เราจะเอาของไป แปรรูปถึงนี้ โอเค ทางมี ทางตรงนี้เราไม่ไป เราไปทางลัด เอาตัน โอเค ไป แล้วก็ซัดยาวๆเลย แบบชิวๆ แบบชิวๆ ก็โอเคครับ เราก็มาถึง อ่า ที่แปรรูปของที่เรา อ่า ล้างมาได้แล้วนะครับ ไป เราจะไปทำการแปรรูปกัน โอเค เรามีเพื่อน อ๋อ เนี่ย มีเพื่อนบ้านด้วยในการ โอเค อ่า แล้วก็จะทำการ อ่า แปรแร่ทองแดงเป็นก้อนนะครับ แปรรูปเพื่อไปขาย ย่ำไป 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 อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอตัดไปตอนที่ว่า อ่า แปรรูปเสร็จแล้วนะครับ แต่กลัวคลิปมันจะยาวเกินไป โอเค แล้วเราก็การทำการขึ้นรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเช็คของดูว่า อ่า เราได้เท่าไหร่ อ่า เราได้ทองคำมาสี่แท่ง สิบเอ็ดชิ้น ก็ อ่า ทองแดงแท่ง ยี่สิบชิ้น ก็รวมๆแล้วก็มีประมาณ สามสิบห้าชิ้นเนี่ย สามอย่างนี้ แล้วก็ อ่า หิน แต่หินจะได้ราคาน้อยหน่อย เดี๋ยวเราเอาไปขายกันเลยนะ ไป ขึ้นรถไป โอเคครับ เราก็มาถึงที่ตลาดขาย อ่า แร่นะครับ อ่า อ่า ที่เรามีทองแดงอยู่ประมาณ ยี่สิบ ชิ้นได้ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท โอเค เราก็ขายไป แล้วก็ได้ทองคำ สี่ชิ้น ราคา หกร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็จำนวนหิน ขายได้ หกร้อย บาท อ่า แล้วก็เหล็กแท่ง ประมาณ เท่าไหร่ ผมลืม ขายได้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาท โอเค รวมๆแล้วก็ประมาณ เอ่อ ประมาณ สี่พัน กว่าบาทกับ ห้าพัน นะครับ แล้วก็ทำการขาย จึง โอเค ขายไป ไป โอเค ร้อย ทำการขายเรียบร้อย อ่า ก็ถือว่า อ่า ครั้งหนึ่งก็ โอเค ก็พอได้อยู่ ก็พอได้ ก็พออยู่ได้ แต่ว่าถ้าอยากจะดีก็ทำการขุด แล้วก็ไปล้างให้มัน ให้มัน ให้มันได้เต็มช่องครับ ว่า มันจะมีช่องแบบเนี้ย สักยี่สิบ สี่สิบ แปดสิบเงี้ย ให้มันเต็ม ถ้าได้เยอะยิ่งได้เยอะยิ่งจะขายได้เงิน ดี นั่นแหละครับ ก็ประมาณนั้น ก็ อี พี นี้ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้ว อี พี หน้าเราจะมา ทำอาชีพไหน ต่อไปก็ติดตามชมด้วยนะครับ ครั้งนี้ก็บ๊ายบาย ไปแล้วนะครับ